สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจาก อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานะคะราชธานีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่นั่งขับนะคะ ดูลักษณะของเครื่องนะคะ ตัวนี้คานนะคะ คานความกว้างของคานก็คือหนึ่งเมตรนะคะ ความกว้างของคานหนึ่งเมตร ตัวนี้จานจานที่ใช้แหวกนะคะ เป็นจาน อ่าใบขี้เมาค่ะ แบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ใบขี้เมานะคะดูทั้งสองด้านค่ะ เป็นจานใบขี้เมาค่ะ ตัวนี้คงทนแน่นหนานะคะ ดูใบกบนะคะ ใบกบ ตัวนี้สปริงยึดนะคะ สปริงยึดแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็จะมี ถัง หยอดข้าวโพด สองถังนะคะ สองถัง แล้วก็มีถัง ถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ย นะดูถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ยหนึ่งถังนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าเราเรามีจาน ให้ไปสองคู่นะคะ คู่หนึ่งนี้ระยะห่างของต้น ต้นอ่า ต้นข้าวโพดนะคะ ระยะห่างจะประมาณยี่สิบเซนอ่า ใบที่สองนะคะ ที่เราแถมไประยะห่างก็จะประมาณยี่สิบห้าเซนนะคะ แถมไปให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ระยะห่างของร่องนะคะ ก็คือหกสิบห้านะคะ ร่องของมันก็คือหกสิบห้านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมานะคะ จะร้านก่อกนกการเกษตรมีสินค้าเยอะนะคะ เข้ามาเป็นสิบสิบตัวนะคะ ส่งได้ทั่วไทยนะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ นะคะถ้าสนใจก็ทักมาเบอร์โทร ศูนย์ เก้าสี่สี่หกเก้าเก้าสองสองสี่นะคะ ทักมาเลยนะคะ มีสินค้า ส่งทั่วไทยนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ก็จะนำส่งไปรษณีย์วันนี้ ส่งที่ไปที่ไปรษณีย์อำเภอเดชอุดมนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็ไปรับที่นั่นนะคะ ไปรับที่ไปรษณีย์นะคะ แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ ขอบคุณลูกค้าอำเภอ เดชอุดมนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ให้เรานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจใครสนใจทักมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ